ในวันนี้นะครับผมจะมาตีบวกสามดาบโลกหนึ่งและนำไปฟาร์มให้ครบหกร้อย mastery นะฮะมาดูกันว่ามันจะโหดแค่ไหนแล้วก็เหมือนเดิมเลยรหัสนี้ก็จะแจกนะครับเพียงแค่กดไลค์ครบ หนึ่งพัน ไลค์ผมก็จะทิ้งรหัสไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมกันเลยครับผม Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้มมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆและหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map King Legacy Blox Fruits และ map ต่างๆอีกมากมายแถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อและสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่นไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีกับผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Blox Fruits อีกแล้วนะฮะและในวันนี้ครับเราอยู่กันกับดาบที่ทุกคนนะครับน่าจะเคยใช้กันแน่นอนนะฮะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะนี่คือสามดาบนั่นเองนะฮะซื้อมาสามดาบของโลกหนึ่งนะฮะซื้อได้ที่เกาะน้ำแข็งนั่นเองครับผมราคาประมาณ หกหมื่น เบลีฮะผมก็ได้จัดการซื้อมานะฮะมาดูกันนะครับว่าวันนี้การตีบวกของดาบเนี่ยมันจะช่วยให้มันแรงขึ้นหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมสามารถ restart ได้นะครับเดี๋ยวผมมา restart สายดาบก่อนเลยละกันแล้วผมจะ restart ทำไมวะเมื่อกี้มันเป็นสายดาบอยู่แล้วนี่หว่าเออหลอน <laughs> แล้วมาดูกันนะครับว่าการตีแบบธรรมดานะครับแบบไม่ใส่อาคีเนี่ยมัน damage เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะตีบวกด้วยนะชึบโอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองไม่เห็นจะดีขึ้นเลยเรามาตีบวกกันนะครับมาดูกันว่า damage จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าโอ้โหใช้สิบห้านะฮะเศษเหล็กกับสิบห้าหนังสัตว์นะฮะในการตีบวกบวก damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โคตรน้อยถ้ามันบวกน้อยกว่าเอ่อดาบคาตานะว่าคาตานะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์บ้าถ้าผมจะไม่ผิดอาตีเลยอัปเกรดมาแล้วครับหนึ่งดาวมาดูกันนะครับว่า damage จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เมื่อกี้หนึ่งหนึ่งแปดสองนะฮะตอนนี้ หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดโอ้โหเพิ่มเยอะอยู่นะถ้าไปเล่นไปแต่ก็เออผมว่างั้นๆนะลองสาคีดิสาคีอึ๊บโอ้สาคีก็เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับส่วนนี้ก็เหมือนเดิมครับมากันกับผลพระนะครับเพราะว่าการจะเล่นสายดาบนะครับต้องมีพระแน่นอนแต่ว่าวันนี้ผมอาจจะไม่ทำตื่นนะครับแล้วก็ใช้ร่างนี้ในการฟาร์มเลยนะผมอยากจะลองท้าทายดูว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำตื่นแล้วไม่ใช้ bug พระเนี่ยผมจะสามารถฟาร์มได้จนถึงหกร้อยมาหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่เราขาดไม่ได้เลยนะฮะในการที่เราจะไปฟาร์ม mastery เลยก็คือ mastery คูณสองนั่นเองนะครับผมก็ได้ทำการเอารหัสหลักของผมเข้ามานะนี่นะรหัสหลักผมเองนะครับก่อนอื่นเลย <laughs> สุ่มผลก่อนวัดดวงของวันนี้นะฮะเอ้ยผล diamond โอ้โคตรกังเก็บไม่ได้แล้วด้วยนะครับเต็มกระเป๋าเดี๋ยวผมนะครับจะทำการ give mastery คูณสองเข้าตัวเองนะฮะส่วนคนที่ได้รหัสนี้ไปครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะเพราะว่าอะไรมี guitar book ด้วยนะครับแล้วก็โอ้โหมีของประมาณนี้นะฮะนี่เลยมีกระจกด้วยนะ นี่นะฮะได้มาแล้วสำหรับความชำนาญคูณสองนะครับคือ mastery คูณสองนั่นเองโอเคเราเดินทางไปที่โลกสามกันเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อที่เราเนี่ยจะเริ่มฟาร์ม mastery กันนะฮะซึ่งในวันนี้ผมอาจจะไปฟาร์มอยู่ที่เกาะคาตาคุรินะเพราะว่าเกาะคาตาคุรินะครับมันเป็นเกาะที่ค่อนข้างที่จะฟาร์มง่ายเลยนะฮะสำหรับการฟาร์มพวก mastery อะไรพวกนี้เพราะว่ามัน drop ค่อนข้างเยอะโอเคมุ่งหน้าไปที่โลกสามกันเลยโอเคครับเรามาโลกสามกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเริ่มตีบอสกันก่อนเลยแต่ว่าตอนนี้บอสมันไม่เกิดนะแน่นอนครับ Robux แก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะฮะหวังว่านะโอเคมาลองดูนะครับว่าผมจะสู้มันได้หรือเปล่านี่แน่นี่แน่เฮ้ยแรงอยู่โอ้โอ้ผมจะลองไม่เปิดร่างนะครับแล้วก็ลองฟันไปลองฟันแบบนี้แหละไม่รู้มันจะตายหรือเปล่านะฮะถ้าบอสตัวนี้นะครับมัน drop accessory ก็คือหมวกนักบินมานะครับผมบอกเลยเป็นอะไรที่ดีมากเลยผมชอบนะครับมันทำให้วิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะหมวกมันนี่แน่ใกล้แล้วนี่เหลืองแล้วเหลืองแล้วเนี่ยเองอะเองเนี่ยเหลืองเลย มันใช้ mastery ทั้งหมดหกสิบนั่นเองนะครับถือว่าไม่เยอะนะผมว่าตีบอสตัวเดียวน่าจะได้เลยครับตัวนี้ตายก็น่าจะครบแหละเพราะว่าผมมีไม้คูณสองด้วยนะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนี่เนี่ยตายเรียบร้อยฮะบอสตัวแรกนะครับแต่ว่าไม่ drop ของนะโคตรเกลือเลยได้ skill ใหม่แล้วครับ skill แรกนะครับเป็น skill Z นั่นเองเนี่ยเราสามารถปาดไปอย่างนี้ได้ skill ที่สองเป็นการเอ่อ Violent Rush นะครับเป็นการ โอ้แบบนี้นะประมาณนี้นะโอเคได้ mastery มาหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับตีบอสตัวเดียว mastery ขึ้นมาเป็นร้อยเลยเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เกาะสตรีกันต่อเลยครับไปฟาร์ม mastery กันต่อนะ มากันนะครับไฮด้าทาวนี่เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิดร่างดูนะครับว่าถ้าเปิดร่างพาเล็กเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นหรือเปล่าแป๊บนึงขอจัดของก่อนผมว่าฟาร์มได้ฟาร์มได้อยู่ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่าพาเล็กมันวิ่งไวนะครับ แต่ว่า skill เราจะไม่โดนนะครับเพราะว่า skill มันเป็นแบบโอ้โหมันค่อนข้างที่จะโดนยากเลยนี่เนี่ยเรียบร้อยครับอีกตัวหนึ่งนะฮะได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าฮะผมมี Valkyrie ป่าวะ ไม่มี Valkyrie นะครับไม่สามารถ warp ได้นะว่าจะ warp เข้าไปในประตูนั้นสักหน่อย มาที่แมนชั่นนะฮะคือเกาะเต่านั่นเองเดี๋ยวผมจะมาสู้กับบอสช้างนะครับซึ่งบอสตัวนี้บอกได้เลยเป็นอะไรที่โหดมากนะครับเฮ้ยผมว่าใช้ได้จะได้อยู่ไม่ได้แย่นะครับสำหรับดาบเล่มนี้อืมมาดิแลกกันไปตีเร็วด้วยนะครับดาบเล่มนี้นะคาตานะธรรมดาครับตีเบาแล้วก็ตีช้าด้วยนะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดละ mastery โอเคตัวต่อไปนะครับคาเวนดิสมาแล้วชนะ combo ใส่แก สอง skill นะฮะรวมกันได้แค่ หกพันสองร้อย โอ้สไลด์มันสไลด์ทีเดียวเหมือนจะตายโอ้โห นี่เนี่ยนี่เนี่ย ตายเหอะลืมไปมันมีสองร่างกำลังจะดีใจว่ามันใกล้ตายมามาอุ้ยสองร่างร่างใหม่มาแล้วโอ้ไอเบียวไอเบียวเองมีสองร่างอุ้ยมันตายยากนี่ว่ะร่างสองนี่มันถึกจังเลยเราจะตั้งหลักแป๊บ เอ้ยเอ้ยเดินมาแล้วมันมาแล้ว อย่าเหมือนเหมือนผมจะตายเหมือนมันก็จะตายเหมือนกันแต่ว่าผมผมจะตายก่อนอย่าเข้ามานะดีดเลยผมว่าผมจะใช้หมัดช่วย ดาบเล่มเดียวไม่น่าจะไหวนะฮะ ผมตายแน่เลยหนีก่อนหนีก่อน ไม่รอดนะครับโอ้โหแล้วเกิดไฮด้าผมต้องตีใหม่แน่ๆเลยนะฮะดูทรงแล้วไม่น่าจะทันกลับมาแล้วครับหวังว่าจะยังไม่รีนะผมว่ามันรีแล้วแน่เลยเอ้ยยังยังหมัดหนึ่งโอเคโอเคได้อยู่นึกว่าจะรีไปแล้วดีนะยังไม่รีเรียบร้อยเฮ้ยกูจะตีมันตายนะฮะได้มาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วนะครับผมถือว่าเป็นตัวที่ลำบากเอาเรื่องเลยนะฮะสำหรับคาวินดิสนะครับโอเคต่อไปก็คือบิ๊กมัมหรือเปล่าวะไม่ใช่นี่กิโลเราลืมกิโลได้ไงวะลืมบอยกิโลตลอดเลยเดี๋ยวเรากลับไปที่แมนชั่นแป๊บหนึ่งนะครับมีผู้บ่าวยืนรอนะครับต้องรีบกลับไปเขินจังเลยมีผู้บ่าวมารับมาส่ง มาต่อกันที่กรีทีนั่นเองนะครับผม อืมเคาะหัวเลย โอ้โห skill หมัด god สอง skill เข้าไป เก้าพัน skill เดียวเข้าไป ห้าพันตึกของสามดาบ สอง skill เข้าไป หกพันสองร้อย นี่เนี่ย อุ้ยแต่ใช้หมัดต่อยไปก่อนแล้วก็ใช้ดาบลัดได้นี่หว่าทำไมเราไม่ทำตั้งแต่แรกวะโอเคได้มาสองศูนย์เก้าเลยนะครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยไปบิ๊กกมัมนะฮะ พระเล็กน่าจะไม่มีปัญหาสำหรับการตีบิ๊กมัมนะผมคาดว่าหรือเปล่าวะเออว่าไม่มีปัญหาแต่ถ้าพระใหญ่แล้วก็ปัญหาแน่นอนนะฮะเพราะตรงนี้มันแคบมากเลยใช้หมัดต่อยไปก่อนแล้วกัน โอ้โหแรงมากโคตรแรงเลยไอ้ อือ สามดาบเราไม่น่าจะไหวกับบอสตัวนี้แน่นอนครับเดี๋ยวใช้หมัดไปเรื่อยๆนะมันจะไหวก็ไหวแหละนะครับแต่ว่ามันจะนานนะเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มให้มันครบหกร้อยมาร์นะครับเพราะงั้นเราจะไม่เสียเวลากับการตีบอสแน่นอนไกลแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมาถึงผมเนี่ยอีกนิดเดียว skill เดียวน่าจะตายนะสำหรับผมอะ สามดาบสามดาบมาเลยลำเออ ได้มาเท่าไหร่ละสองสองเก้านะฮะลองมาตีมอนพวกนี้ดูนะครับว่าถ้าเราตีอ่ะมันจะไหวหรือเปล่า จะได้ไปตีเกาะคาตาคุริ เฮ้ยได้อยู่นะครับแรงอยู่ มาแล้วครับเค้กแลนด์ซึ่งผมก็จะฟาร์มอยู่ที่นี่นะครับและตรงนี้ก็คือที่เสกคาตาคุรินั่นเองเราสามารถกดเสกได้เมื่อเราโจมตีอ่าไม่โจมตีดิเมื่อเราจัดการกับพวกมอนบนเกาะนี้นะครับจนครบห้าร้อยตัวนั่นเองเราก็สามารถเปิดประตูตรงนี้ได้นะครับแล้วเข้าไปตีคาตาคุริ วี หนึ่ง ซึ่งก็ต้องเรียกรวมคนนะครับสัก สองสาม คนมาช่วยกันนะฮะไม่งั้นไม่ไหวแน่นอนโอเคเดี๋ยวผมมาเริ่มฟาร์มกันเลยตรงนี้น่าจะฟาร์มง่ายนะผมลองดูรวมมอนก่อนเลยครับ เออ damage ยังพอมีอุ้ยได้อยู่นะครับโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ซะตอนแรก <laughs> นึกว่า damage ดาบมันจะน้อยจนแบบไม่สามารถฟาร์มได้สรุปคือฟาร์มได้นะครับนี่เนี่ยผมก็จะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเอาจริงๆนะผมอยากทำ bug พระมากเลยแต่ว่าต้องเป็นพระตื่นดิพระเล็กทำไม่ได้นะครับหรือทำได้วะน่าทำไม่ได้หรอกนะฮะลองลองลอง ฟึบ โอเคทำไม่ได้จริงด้วยฟาร์มวนไปครับผมตรงนี้ไม่มีอะไรมากใน อี พี ต่อไปนะครับผมจะมาล่าหอกคาตาคุรินะครับสำหรับคนที่อยากเสนอผลปีศาจให้ผมใช้ในการล่าหอกคาตาคุรินะครับสามารถเสนอเข้ามาได้เลยครับแท็กเวลาช่วงนี้นะแท็กเวลาแล้วก็พิมพ์นะครับว่าอยากให้ผมใช้ผลอะไรนะฮะโอเคสองห้าห้าแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ต้องวนไปอย่างนี้แหละนะครับไม่มีอะไรมากดาบนี้สบายอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคาตานะธรรมดาผมไม่อยากคิดสภาพเนี่ยมาดูก่อนนะครับเหลืออีกกี่ตัวตอนนี้มันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับสี่ห้าแปดเราตีมาห้าสิบกว่าตัวนะครับประมาณห้าสิบสองตัวแล้วฟาร์มไปเรื่อยๆครับ
A few moments later.
เอาละครับในตอนนี้นะฮะก็ผ่านมาไม่ถึงสิบนาทีหรืออาจจะถึงก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าขึ้นมาละสามร้อยหนึ่ง mastery นะครับถ้าเกิดว่าผมไปฟาร์มอยู่บนเกาะโกโก้ฝั่งนู้นมันจะช่วยป่าวะในการฟาร์มคาตาคุริตอนนี้มีทั้งหมดสามแปดสี่ฮะเหลืออีกสามแปดสี่ตัวเอาตกใจหมดเลยว่าใคร ลองไปที่เกาะโกโก้นะครับไม่รู้ว่ามันจะช่วยนับหรือเปล่านะ ผมไม่รู้นะเมื่อกี้สามแปดสี่ ตรงนี้จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย อ่ะลองตีไปก่อนแต่ถ้ามานั่งฟาร์มตรงนี้ได้มันก็อาจจะ drop mastery เยอะกว่าเดิมนะครับอุ้ย drop อยู่นะที่นี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นเกาะที่เอาไว้รวมมันนี้ปะนี่นะครับเอาไว้อ่าเขาเรียกว่า craft แก้วน้ำหวานนั่นเองนะฮะมาดูกันนะครับว่าแต้มมันลดไปหรือเปล่าไม่ลดนะฮะแปลว่าเราต้องฟาร์มอยู่ที่นี่เท่านั้นเอาละครับเดินทางมาถึงสามเก้าเก้ากันแล้วนะฮะสำหรับ mastery นะครับแล้วก็สี่ร้อยเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนนี้นะฮะเหลืออีกกี่ตัวนะครับถึงจะสามารถเสกคาตาคุริได้หนึ่งหนึ่งแปดนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะทำไปเล่นไปผมคาดว่าได้ตีคาตาคุริประมาณตัวเดียวแหละนะครับตอนแรกกะว่าจะตีสักสองตัวนะแต่ว่าน่าจะเสร็จก่อนนะครับโอเคผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรมาก เริ่มขึ้นช้าครับหลังๆมานะครับตอนนี้ก็สี่ร้อยมาแล้วด้วยนะครับขึ้นช้าก็ไม่แปลกนี่ถ้าไม่มีไม้คูณสองนะบอกได้เลยว่าน่าจะยังไม่ถึงสี่ร้อยแน่นอนครับผมรวมมันแล้วก็ฟาร์มไปครับไม่มีอะไรมาก นี่แน่ นี่แน่ไอ้ตรงนี้นะครับมันใช้ไฟได้นะมันเป็นมอนที่มันใช้แบบผลไฟอ่ะแล้วเวลาผมสู้กับมันทีไรเนี่ยผมเหมือนจะตายทุกรอบเลยมันสแปมนะฮะยิ่งตอนเรารวมมอนมาเยอะๆเนี่ยบอกได้เลยว่า มันก็จะเป็นแบบเนี้ย <laughs> มันก็จะเป็นแบบเนี้ยระเบิดระเบิดโอ้โหโหโดนเต็มๆโดนเน้นๆโดนเน้นๆถ้าเลือดไม่เยอะที่ตายนะเนี่ยโอเคครับตอนนี้เราสามารถเสกคาตาคุริได้แล้วนะครับซึ่งก็จะเป็น วี หนึ่ง นั่นเองเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตามคนมาช่วยก่อนนะครับเพราะว่าคนเดียวไม่น่าจะรอดแน่นอนครับผมเอาละครับในตอนนี้นะฮะก็มากันเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกแคนของผมเองนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยกันนะครับจัดการกับอ่ะอ้าวหายไปไหนคนหนึ่งเมื่อกี้น่าจะเข้ามาแล้วไม่รู้ว่าหลุดไปเพราะว่าเน็ต ping หรืออะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเริ่มตีก่อนละกันแต่ว่าเดี๋ยวผมตีอ่าคาตาคุริเสร็จผมว่าจะไปลองตี elite ดูนะครับเผื่อได้ที่เสกแอดมินอะไรประมาณนี้นะมาเริ่มเสกเลยครับผมตอนนี้ก็ spawn เรียบร้อยครับ มาเป็น วี หนึ่ง นะครับไม่รู้ว่ามันจะโหดแค่ไหนนะแต่ว่าเดี๋ยวผมทำ damage ให้เยอะที่สุดเลยละกันโอ้โหเขามี bug ดาบใหญ่วะแล้วไม่มีโดนคู่โดนคู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนอืมเรียบร้อยโอ้ drop มาเป็นในเรื่องของพระคุมนะฮะแต่ว่าเรามีหมดแล้วนะมีทุกอย่างแล้วนะฮะลืมไปว่ามันจะไม่ drop mastery นะครับไอ้บอสตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองตี elite นะครับว่าจะ drop ที่เสกแอดมินหรือเปล่านะแต่ก่อนอื่นเลยก็คือรับ quest มันก่อนดีกว่านะครับเกิดอยู่ที่เกาะกริสทีนะครับมาแล้วว่าต้องเกิดอยู่ที่เกาะนี้จริงๆด้วยซึ่งในตอนนี้นะครับผมอยู่ในเซิร์ฟนี้นะครับมาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับอีกสักพักหนึ่งผมคาดว่าโจรสลัดน่าจะเกิดนะเพราะว่า full moon ได้จบลงไปแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาจัดการกับมอน elite กันก่อนเลยตัวนี้คือเอ่อน่าจะเป็นผล dark นะครับนี่ไงยืนข้างบนเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะมันลอยได้ <laughs> อุ้ยตัวมันนิ่มมากเลยอ่ะทำไมมันนิ่มขนาดนี้นิ่มเกินน้องอืมชิลเลยสบายเอ้ยหลบก่อนหลบก่อนตายเรียบร้อยโอ้โหเสียดายไม่ drop ทำไมเราดวงเกลือจังเลยวันนี้ปกติก็เกลือทุกวันอยู่แล้วแต่รู้สึกว่าวันนี้มันเกลือแปลกๆไหนๆก็มาแล้วนะครับขออย่าตบบอสเลยแล้วกัน เพิ่ม mastery ให้เร็วขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเริ่มแรงขึ้นแล้วนะครับจากการฟันที่มันน้อยมากๆเลยตอนแรกนะครับนิดเดียวครับชืบเรียบร้อยอุ้ย drop ของว่าพูดว่าเกลือตอนแรกตอนนี้ drop เลย drop มาเป็นเรื่องของสร้อยนะครับโอเคกลับไปฟาร์มต่อดีกว่ากลับมาที่เกาะช็อกโกแลตนะครับเกาะโกโก้จะตัดไปอีกทีนึงนะครับตอนที่ครบหกร้อยเลยแล้วกันนะฮะ
A few moments later.
โอเคครับในตอนนี้โจรสลัดก็ได้เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีเวลาจัดการน่าจะประมาณห้านาทีพอๆกับโรงงานประมาณโลกสองละมั้ง โอเคผมมาละอุ๊ยเดี๋ยวผมเอารหัสหลักผมไปซ่อนก่อนดีกว่า รีตัวหนีเลยชึบชึบโอ้โหบอสมาแล้วบอสมาแล้วตอบผลดีๆปะเนี่ยผมว่าต้องเป็นผลระเบิดไม่ก็ผลนกอีกอยแน่เลยนะฮะผลอะไรกากๆอ่ะ โอ้โหผลสปริง <laughs> ผลสปริงไม่ต่างกันมากนะครับแทบไม่ต่างกันเลยเก็บได้ปะเนี่ยเก็บไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มกันต่อนะครับให้ถึงหกร้อย mastery นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่จะไปผมขออนุญาตสำรวจแป๊บหนึ่งว่า elite เกิดหรือเปล่านะครับเฮ้ยเกิดนะฮะเกิดอยู่ที่เกาะกริสทีอีกแล้วเกิดบ่อยเหลือเกินที่เกาะนั้นเกิดตรงไหนเอ่ยจริงๆมันจะเกิดอยู่ตรงนี้แล้วก็เออข้างหลังนู้นเหรอ แต่ตรงนี้น่าจะไม่เกิดปะโอเคตรงนี้ไม่เกิดนะครับปกติจะเกิดตรงนี้นะบ่อยมากเลย นี่ไง ตัวนี้นะครับ น่าจะ เอ่อ ผลอะไรเอ่ยดูก่อน โอ้โห ผลแมกมาด้วยว่ะ เสื้อสีแดงแบบนี้ โอเค มาดูว่าจะสู้ได้หรือเปล่า น่าจะชิวพอตัวเลย เพราะผลแมกมาไม่โหดเท่าผล dark นะครับ ผล dark damage มันแรงมากเลย โอเค ผลแมกมาโคตรเบาเลย damage เบาจัด เรียบร้อยเฮ้ย เฮ้ย มัน drop มาว่ะ drop ก็เชลิตมาเฉย นึกว่าจะไม่ drop ซะแล้ว เรานี่มันดวงดีจริงๆ จริงๆอยากตีคาตาคุริ วี สอง นะ แต่ว่าไม่รู้จะตีไปทำไมนะครับ ในเมื่อเรามีกระจกเรียบร้อยละ การตีคาตาคุริก็แค่เอากระจกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะลองตีแอดมินนะครับ ถ้าเกิดว่าได้โยรุจิ๋วขึ้นมาใน ไอ ดี นี้คือโคตรตึง เปลี่ยนชื่อคลิปนะครับ จากฟาร์ม mastery หกร้อย มาร์กลายเป็นฟาร์ม mastery สามดาบหกร้อย มาร์ตีบอสแอดมินล่าโยรุจิ๋ว ชื่อโคตรยาวเลย โอเค เดินทางที่เกาะกลางกันครับ เดี๋ยวเราไปเรียกรวมคนอีกนะครับ เอาตี้เดิมเลยเมื่อกี้นะครับ เข้ามาช่วยเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ครบเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปเสกกันเลยนะครับผม เรียบร้อย มาดูกันว่าจะได้โยรุจิ๋วหรือเปล่า ขอให้ได้เหอะนะฮะ ซึ่งบอสแอดมินนะครับก็จะมีทั้งหมดสองร่างนั่นเองนะครับ ร่างที่ใช้โยรุสีเขียวปะกับร่างที่ใช้โยรุขาวดำ แอดมินนี่ตีง่ายนะ ตีง่ายกว่าคาตาคุริ วี สอง เยอะเลยนะครับ คือมันเป็นบอสเก่านะครับ มันก็เลยไม่ค่อยโหดนะ อัปเดตหน้าไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอัปเดตแบบ skill โยรุใหม่นะครับ ปรับใหม่หลายอย่างมากเลย โคตรน่าเล่นเลยเกม ชึบ โอเคฮะ ตาม step โคตรเกลือ แต่ว่าเราสามารถ warp ได้แล้วนะ เออเขา act กันใหญ่เลยอ่ะเขา act โยรุจิ๋วอ่ะ นานมากครับ ในตอนนี้ก็ ห้าร้อย mastery สักทีครับ ขาดอีกแค่ หนึ่งร้อย ถึงจะบอกว่าแค่ก็เถอะนะครับ ไอ้หนึ่งร้อยนี่แหละ ฟาร์มหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยผมบอกเลย โคตรนาน ในตอนนี้เดี๋ยวผมกลับไปที่เกาะกลางก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปตี elite กันต่อเลย เพื่อว่าจะมีดวงได้ก็ชาลิตอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เกิดอยู่ที่ไฮด้าทาวน์นะครับ ผมสามารถไปเองได้ปะเนี่ย น่าจะไปเองได้นะครับ เอาไอ้ตัวนั้นทิ้งไว้นั่นแหละ ขี้เกียจเปิดประตูแล้ว ปกติมันจะเกิดอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ ที่หนึ่งนะ ขอให้มันเกิดอยู่ตรงนี้เหอะนะขี้เกียจเดินไกล ตัวนี้นะครับเป็นตัวผล dark นะครับ ปกติมันจะเกิดอยู่ตรงนี้นะที่หนึ่งนะครับ เจอนะฮะ เกิดอยู่ตรงนี้นั่นเอง จะ drop หรือเปล่ามาดูกัน นี่เนี่ย นิ่มมาก elite นิ่มมากครับ elite มันเวลเท่าไหร่พันเจ็ดร้อยแปดสิบบอน่าจะใช่นะประมาณนั้น โอเค มาลุ้นกันครับ โอ้โห ไม่ drop นะฮะ ไม่มีอะไรมากก็แค่แวะมาตี elite เนี่ย เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่หกร้อยมัด อันนี้ผมพูดรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ถ้าผมพูดไม่ชัดต้องขออภัยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไรนะ ช่วงนี้พูดไม่ค่อยชัดนะฮะ คนไทยปะนี่ อืมโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาตีลังกา
A few moments later.
โอเค หลังจากฟาร์มมานานพอสมควรนะครับ ในตอนนี้ก็มี mastery ที่ ห้าร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ ซึ่งก็ขาดอีกแค่ ห้าสิบ mastery แค่ ห้าสิบ ไม่อยากจะพูดคำนี้เลยนะครับ เพราะว่า ห้าสิบ มานี่โคตรนานเลย เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเราสามารถเสกได้หรือเปล่านะ ผมคาดว่าน่าจะเสกได้นะ เพราะว่ามันขึ้นช้ามากเลย เฮ้ย เสกได้แล้วนี่ แต่ว่าโอ้โห น่าเสียดายนะครับ เรายังไม่อยากเสกตอนนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่ายังไม่เสกแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มอยู่ที่เกาะใหม่นะ เพราะว่าเกาะนี้มันเริ่มขึ้นช้าแล้วนะครับ จริงๆเดินมาด้านหลังนี่ก็ถึงแล้วนะ แล้วขี่เรือทำไมวะเนี่ย โอเค มาถึงกันแล้วครับ ตอนแรกมันคือเกาะอีเวนต์นะ ก็คือตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงมั้งผมจะไม่ได้นะครับ มันจะมีกล่องของขวัญเกิดมาตรงนี้นะฮะ ใครเก็บกล่องได้ผลอะไรก็ได้ไปเลยนะฮะประมาณนั้น อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็นจุดรับ quest ลองดูอันนี้คือ สองพันสี่ร้อย นะ น่าจะแรงนะครับ damage ของพวกมันด้วยดาบผมแรงมากเลย เอ้ย มันก็ขึ้นไวอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ถ้าเราเดินฟาร์มรอบเกาะนะครับ น่าจะพอได้แหละผมว่า ถ้าไม่ได้ก็กลับไปที่เดิมนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้โจรสลัดได้เกิดขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็รวมๆก็ประมาณ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าเกิดอีกรอบนึงนี่คือหาที่เสียแอดมินได้เลยเนี่ยไปเรามาจัดการเลยนะครับ มาดูกันครับว่าในรอบนี้จะ drop ผลอะไร โอ้โห อย่าล็อกแบบนี้ดิ เนี่ยบอส บอสมาละ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นิดเดียว ผลทรายถือว่าเป็นโลเกียนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ โอ้โห แต่ว่ามีแล้วนี่ดิ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่จัดการกับ elite อีกสักตัวแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ไฮด้าอีกแล้ว โอเค เราไปเจอกันตรงที่ elite เกิดเลยแล้วกันนะครับผม ที่เกาะไฮด้า ไม่รู้ว่ามันจะเกิดตรงไหนนะ ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ก็ไม่ต้องตัดนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ที่อื่นก็ตัดหน่อย โอ้ เกิดตรงนี้พอดีเลย ไม่ต้องตัดว่ะ ดูจากชุดแล้วน่าจะเป็นแมกมาแน่นอน นี่เนี่ย นี่เนี่ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นิดเดียวถือเรียบร้อยไม่ drop แล้วนะฮะ drop มาแค่รอบเดียวนะ รู้สึกว่าจะเกลือเต็มที่เลยตอนนี้ ในที่สุดนะครับ ก็เดินทางมาถึง ห้าเก้าเก้า นะครับผม อีกแค่ mastery เดียวเท่านั้นนะครับ ผมกลับมาฟาร์มอยู่ที่เกาะนี้ เนื่องจากว่าเกาะนั้นมอนมันเกิดน้อยนะครับ เกิดแค่ประมาณจุดละสามตัวเองนะ เพราะงั้นนะครับ มันก็เลยน้อยมากๆสำหรับผมนะ ผมเลยคิดว่ามาฟาร์มอยู่ที่นี่น่าจะเร็วกว่านะครับ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ผมฟาร์มแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ จริงๆก็ไม่แป๊บเดียวหรอก ประมาณ สาม ชั่วโมงนะ นั่งอยู่ที่เนี้ยนะครับ มาถึง ห้าเก้าเก้า ละตรงนี้ก็คือมอนชุดสุดท้ายนะครับ สามตัวสุดท้ายที่เราจะฟาร์มกัน โคตรนานกว่าจะเสร็จมาจึ๊บโอเค เรียบร้อยฮะ ได้ God Blade มาด้วยนะครับ ฉายา God Blade เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางไปเสกคาตาคุริแล้วก็ไปเรียกน้องมาตีนะครับ มาช่วยกันตี ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตีไปทำไมนะครับ เนื่องจากมันไม่ drop อะไรเลยนะครับ ในตอนนี้ผมได้ของมาจนครบแล้วนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะตีไปทำไม เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปตีนะครับ เดี๋ยวเราไปดู elite ก่อนเลยนะครับว่าว่า elite เนี่ยมันจะ drop ที่เสกแอดมินให้ผมหรือเปล่า แล้วก็อีกแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะผมก็จะสามารถเก็บกล่องได้นะครับ ซึ่งถ้าเก็บกล่องแล้วได้ที่เสกแอดมินนี่ก็เป็นอะไรที่ดีนะ เราจะได้ตีแอดมินรัวๆเลยวันนี้ โอเคเดี๋ยวผมเดินหามอนก่อนนะครับ elite มันเกิดที่ไหนเอ่ย มาเจอมันอยู่ข้างหลังนี่เฉยเลย ง่ายจัง โอเค ตัวนี้ก็เป็นผล dark เหมือนเดิมครับ ที่เรายังไม่เจอในวันนี้ก็คือผลสายฟ้านะ ยังไม่ได้เจอผลสายฟ้าเลย ไม่ drop นะครับ drop มาเป็นในเรื่องของอ่าผ้าพันคอสีดำนั่นเอง ตอนนี้เดี๋ยวเราไปจัดการกับคาตาคุริให้เสร็จเรียบร้อยเลยแล้วกัน โอเคครับ มากันจนครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเสกกันเลยนะฮะเริ่มเลยละกันจะได้เร็วๆนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะ เอ เอฟ เค ต่อหรือเปล่านะครับ อีกแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็จะได้ที่เสกแอดมินอีกรอบนึงนะเขาโดนตำรวม <laughs> เขาโดนตำว่ะ เราเอาเอาชิบหายแล้ว ฟันรอบๆฟันรอบๆรอบๆ เอาเอาดาบนี่มันพุ่งเข้าไป มีแต่คนใช้ตะเกียบเต็มไปหมดเลย นี่เนี่ยอีกนิดเดียวเรียบร้อยครับผม อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆแหละนะครับ ที่เสกบอสก็จะเกิดแล้วนะครับ ที่เสกบอสแอดมินนะนะแต่ผมคิดว่าไม่ตีแล้วกันนะครับ เอาไว้แค่ประมาณนี้แล้วกัน ผมเริ่มจะเหนื่อยแล้วด้วยนะครับ ผมฟาร์มมาตั้งแต่สี่โมงนะครับ ตอนนี้ก็จะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ฟาร์มมายาวๆนะ จนปวดมือเรียบร้อยเลยนะฮะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับสามดาบหกร้อย mastery ก็ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับฐานนี้ก็แจกเหมือนเดิมครับ เพียงแค่คุณกดไลค์ครบ หนึ่งพัน ไลค์นะครับ ผมก็จะแจกไว้ในคอมเมนต์เลย ก็ไปแย่งกันเอาเองครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม ใครมีคอนเทนต์อะไรสามารถเสนอได้ใน อี พี ต่อไปเลยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม